เราไปดูต่อไปนะน้ำมันปลาช่วยในด้านใดบ้าง ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ ป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด พัฒนาสมองและความจำป้องกันภาวะสมองเสื่อม บำรุงระบบประสาทบำรุงข้อต่อรักษาอาการปวดข้อบำรุงสายตาช่วยในการมองเห็นพัฒนาสมองของเด็กทารกในครรภ์ เคยได้ยินไหม ว่าคนที่ตั้งครรภ์ ก็ควรทานน้ำมันปลา เพื่ออะไร เพื่อให้เด็กทารกนะครับในครรภ์มีสมองที่เติบโตเพิ่มมากขึ้น พอคลอดออกมาเป็นไงครับเด็กก็มีโอกาสที่จะฉลาด เมื่อเทียบกับเด็กที่ไม่ได้น้ำมันปลานะครับ แต่หลักๆของมารีน่าเราไม่ได้เน้นในเรื่องของการพัฒนาสมองนะครับ เราเน้นในเรื่องของอะไร ในเรื่องของหลอดเลือดเพราะเรามี อี พี เอ ที่สูง ถ้า ดี เอช เอ สูงคือเรื่องสมองเรื่องความจำสายตาแต่ อี พี เอ ช่วยในเรื่องของหลอดเลือด balance สมดุลไขมันในเลือดให้กับเราครับ นี่คือน้ำมันปลา